สวัสดีครับวันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาทำเมนู ไข่คนละครึ่งเป็นไข่ลูกเขยกับไข่เป็ดกับไข่ไก่นะครับวันนี้เริ่มด้วยการต้มไข่ก่อนนะครับไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยนะครับถ้าไปไฟแรงมากเดี๋ยวไข่จะแตกนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับป้อมไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็มาดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับไข่ที่ต้มเสร็จแล้วนะครับผมก็ปอกไปแล้วนะครับผม ก็มีไข่เป็ด4ไก่3ทั้งหมด7ฟองนะครับวันนี้แล้วปลาพริกแกวแห้งนะครับแต่เรายังไม่ได้ทอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดผักชีฝอยสำหรับเอาไว้โรยแต่งจานนะครับ หอมแดงเราก็แกะนะครับเดี๋ยวเราต้องไปซอยแล้วก็เจียวนะครับผม วันนี้เชฟก็จะใช้น้ำตาลทรายและก็ผสมกับน้ำตาลปี๊บนะครับเพราะว่าเราจะเอาสองส่วนนี้มาผสมกันนะครับวันนี้ แล้วก็มีน้ำปลานะครับ วันนี้ใช้น้ำมะนาวด้วยนะครับมะนาว1ช้อนชานะครับเอาความหอมของมะนาวด้วยนะครับผสมความเปรี้ยวของมะขามด้วยนะครับ
เตรียมเมนูกันก่อนว่าจะทำอะไร
นี้เดี๋ยวเราก็มาเตรียมนะครับมาลงมือทำกันได้เลยนะครับ
พอ
วันนี้เราก็มาดูวิธีการผ่าไข่กันนะครับถ้าที่ท่านใดท่านผู้ชมท่านใดนะครับถ้าไม่มีที่ผ่าไข่เราก็ใช้มีดเล็กได้นะครับแต่เราต้องจุ่มน้ำหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้ไข่ติดนะครับ เวลาเราผ่าไปแล้วก็เอามีดจุ่มน้ำไปหรือล้างให้ดีนะครับก็จะผ่าง่ายนะครับ ถ้าบางคนมีที่ผ่าไข่ที่เป็นเส้นเอ็นหรือเส้นลวดก็ผ่าได้สวยนะครับแต่ถ้าเราบ้านไหนไม่มีนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดไม่มีก็ใช้มีดเล็กตรงนี้นะครับมีดในครัวผ่าได้เลยนะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับไข่ที่เราผ่าไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไว้ทอดนี่นะครับตอนนี้เราตั้งน้ำมันใส่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็เอาหอมลงไปเจียวก่อนนะครับหอมที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็มาเจียวไว้ให้หอมกรอบอร่อยก่อนนะครับไม่ต้องถึงกับกรอบมากนะครับเอาแค่พอเหลืองๆพอดีนะครับ เจียวไว้นะครับใส่น้ำมันละร้อยเตรียมกระชอนไว้เลยนะครับ
ขึ้นนะครับขนม
ตอนนี้เราทอดหอมเสร็จไปแล้วนะครับพริกเรียบร้อยไปแล้วเราก็เอาไข่ลงนะครับ
นะครับ
น้ำมันร้อนๆเราก็เอาไข่ลงไปนะครับ เอาด้านหลังลงก่อนนะครับแล้วก็คอยตักน้ำมันมาให้มันด้านเพราะเราไข่เราผ่าครับเดี๋ยวไข่แดงมันจะหลุดง่ายนะครับ ยิ่งไข่ไก่แล้วหลุดง่ายเลยนะครับ ถ้าเราคว่ำไปเลยก็ เดี๋ยวมันจะหลุดไปก่อนแล้วก็พอมันจะไปติดกระทะมั่งอะไรมั่งตอนนี้เราด้านหลังลงก่อนแล้วจะคอยเอาน้ำมัน คือมาให้มันไข่แดงมาติดอยู่กับ ไข่ขาวก่อนนะครับเอาน้ำมันตักๆมานะครับให้มันกรอบติดก่อนนะครับเราค่อยคว่ำลงไปนะครับ ถ้าน้ำมันเยอะๆก็จุ่มลงไปได้เลยนะครับตอนนี้น้ำมันเชฟก็ไม่ได้ใช้เยอะเท่าไหร่ เอาแค่พอดีพอดีถ้าน้ำมันเยอะๆท่วมกว่านี้ก็ ใส่ไปได้เลยมันก็จะสุก กรอบติดอยู่ด้านในได้เลยนะครับ พอลูกไหนมันเริ่มนั่นๆแล้วเราก็กลับลงไปนะครับ กลับให้ทั่วทุกอันนะครับแล้วก็ ดูให้เหลืองนี่ก็ทอดเสร็จแล้วนะครับเหลืองกรอบสวยพอดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เตรียมมาทำน้ำราดกันต่อได้เลยนะครับ ดูนะครับความสวยงาม ของไข่นะครับ ตอนนี้เราก็มาเตรียมทำน้ำราดนะครับน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับหน่อยเดียวนะครับ ใส่ไปเลย แล้ววันนี้เชฟก็จะมาใส่น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บ คือผมจะใส่น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายก่อนเพื่อให้สีของน้ำราดไข่ลูกเขยเนี่ยมันมีสีสันสวยงามก่อนนะครับ พอต้องการสีสันก่อนครับผมจะมาเคี่ยวน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายให้ออกสีสวยๆก่อนนะครับถึงจะไปทำปรุงเครื่องอีกทีนะครับ ถ้าเราไม่เคี่ยวเนี่ยสีบางทีมันจะใสเพราะถ้าเรากัดใส่น้ำมะขามน้อยเนี่ยนะครับเพราะน้ำมะขามของเชฟนี่ คือว่าทำไว้เข้มข้นหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปใส่น้ำเปล่าหรือ น้ำมะขามน้อยเนี่ยน้ำที่ราดก็ไม่สีไม่สวยนะครับมันก็จะเป็นสีขาวๆก็เลยเชฟต้องมาทำให้สีน้ำตาลมันออกเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้หน่อยก่อน ถึงจะไปทำน้ำราดผสมเครื่องปรุงอีกทีนะครับแล้วก็มาเคี่ยวน้ำตาลให้มันออกสีแดงๆหน่อยนะครับ สีน้ำราดก็จะสวยงามนะครับ
สีแดงก็
นี่ก็จะเริ่มแดงไปเรื่อยนะครับน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายละลายที่ใช้2น้ำตาลนะคือน้ำตาลทรายนะมันจะมีหวานรสหวานแหลม
ใส่ตาม
แต่น้ำตาลปี๊บนะครับมันจะเป็นหวานด้านๆทู่ๆนะครับถ้าเราสองส่วนของน้ำตาลผสมกันรสชาติก็จะกลมกล่อมไปอีกนะครับ แล้วแต่สูตรนะครับถ้าใครชอบแบบไหนก็ลองดูได้นะครับแต่ของเชฟก็จะทำเป็นอย่างนี้ครับ ให้สีสันสวยงามนะครับสีน้ำราดก็จะดูนะครับสีน้ำราดก็จะสวยตอนราดไข่ลูกเขยก็ออกมีสีสัน น้ำตาลทรายแดงๆอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ดูสีสันน้ำราดไข่เนี่ยสวยงามและก็น่าทานขึ้นนะครับผม
สวยนะครับ
นี่เราก็เคี่ยวไปนะครับ เติมน้ำเครื่องปรุงน้ำมะขามน้ำปลาเครื่องปรุงทุกอย่างที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ไปได้เลยนะครับช่วงนี้
นี้เราก็เคี่ยวก่อนนะครับ
อันนี้ก็เริ่มนะครับ ใส่เครื่องปรุงไปครบแล้วนะครับเราเคี่ยวให้มันเหนียวๆสักหน่อยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเหนียวสวยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมจะไปราดไข่ได้เลยนะครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวราดไข่ได้เลยนะครับนี่ไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับเราก็ค่อยๆราดไปทั่วทุกชิ้นนะครับ พอพลาทานทีก็ได้มีรสชาติของน้ำราดที่เราราดปรุงหวาน เปรี้ยวเค็มนะครับ3รสนะครับ ใครลองถ้าลองทำชิมดูรสก่อนก็ได้นะครับเผื่อชอบรสไหนก็เติมเอาได้นะครับนี่ของเชฟก็
สีสันก็จะสวยงามนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เคี่ยวน้ำตาลหน่อย
กะ พอดีพอดีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็โรยหอมที่เราเจียวไว้นะครับผม ดูให้ทั่วๆแล้วก็สวยงามนะครับ
สวยงามนะครับ
โรยไปเต็มเลยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะโรยพริกแห้งที่เราทอดไปนะครับ
ตาลจะทอด ตกแต่งให้งามน่ากินนะครับ
จัด หน้าตาให้สวยงามน่าทานนะครับไข่ลูกเขย ครับก็เกลี่ยๆให้ทั่วๆถ้าเยอะไปก็ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ นี่แล้วก็โรยผักชีนะครับผม
เยอะก็หอมนะครับ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับ
แล้วนะครับวันนี้เมนูไข่ลูกเขยคนละครึ่งนะครับ มีไข่ไก่ครึ่งหนึ่งไข่เป็ดครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรานำมาชิมกันนะว่าไข่เป็ดอร่อยหรือไข่ไก่อร่อยเดี๋ยวเชฟโกก็จะบอกอีกทีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเชฟโกเมนูอาหารอร่อยนะครับ ช่วยฝากกดติดตามช่องของเชฟโกด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ